You'll find me ugly and one day you'll disappear. Cause what's the point of crying? It was never even enough. Did you ever want me? Was I ever good enough? But, but boy's a liar, the boy's a liar. He doesn't see ya. You're not looking at me, boy.
สวัสดีค่ะทุกคนนี่ปายก็จะมาแต่งหน้าลุคสายฝอมือใหม่ให้ดูนะคะ ก็คือว่ากำลังหัดแต่งสายฝอเงี้ยเหมาะสำหรับคนที่แบบว่าเออกำลังหัดแต่งสายฝอนะคะ ทุกคนก็ไม่ไม่ยากหรอกเมคอัพมันเนี่ยไม่ยากขึ้นชื่อว่ามือใหม่อะเนาะเออตอนนี้ปายก็ลงสกินแคร์ทำมาเรียบร้อยแล้วนะคะทุกรองพื้น Fit Me ตัวเดิมนะคะ ทุกคนตัวนี้เลย คือชอบตัวนี้เพราะว่ามันมันบางเบามากนะคะ ทุกคนคือทาเท่าไหร่ก็ไม่หนักหน้า มันเป็น feel แบบ tint ผิวอะทุกคนมันจะมีสกินแคร์แบบผสมด้วยนะคะ มาช่วยบำรุงหน้าเราด้วยนะคะทุกคน ต่อไปนะคะ ทุกคนไปใช้เป็นรองพื้นศรีจันทร์นะคะ ทุกคนเบอร์หนึ่งสามศูนย์นะคะไปใช้อ่ารองพื้นที่สว่างกว่าสีผิวเราหน่อยนะคะ ทุกคนมาทำเป็นคอนซีลเลอร์ใต้ตานะคะ ถ้าใครที่ใช้แบบศรีจันทร์แบบไปก็ เกลี่ยไว้หน่อยนะคะ ทุกคนเพราะว่ามัน matte แล้วมันแห้งไวมาก คือการแต่งหน้าสายฝอเนี่ยคือง่ายสุดๆเลยคือการ ทำกรอบหน้าให้จึ้งทำกรอบหน้าให้ปังนะคะ ประมาณนี้นะคะทุกคน ลงแป้งนะคะ Maybelline Fit Me ตัวเดิมนะคะ ทุกคนเลยเซตไปเลยทั่วหน้านะคะ โอเคทุกคนตอนนี้ปายก็เซตแป้งกันไปแล้วนะคะ ทุกคนต่อไปก็จะมาเขียนคิ้วกัน คือคิ้วเนี่ยแล้วแต่ทุกคนเลยว่าจะเขียนแบบไหนนะคะ แต่ปายก็ จะ เขียนแบบใช้เจลเขียนนะคะ ทุกคนเป็นของเมลินดาตัวนี้เลย ทุกคนต่อไปนะคะปายก็จะใช้ แป้งฝุ่นนะคะ ทุกคนเอามาเบรกใต้ตานิดนึงนะคะ เพื่อที่จะอุ้ยเราทาอายแชโดว์ไปนะคะ มันจะได้ไม่ ตกลงมาตรงนี้นะคะ ทุกคน มาแต่งตาค่ะทุกคนก็ ไปใช้เป็น <laughs> palette นี้นะคะ ทุกคนก็จุ่มไปที่สีสว่างที่สุดนะคะ ทุกคนมาทาทั่วเปลือกตาเลย เพื่อที่จะเป็นเบสให้สีตาเรานะคะ ทุกคน สีนี้ลอย แล้วก็ทาไปทั่วเปลือกตานะคะ มันจะเป็นความสีแบบเอ้ยเป็นความสีเอ้ยเป็นสีแบบว่าส้มๆน้ำตาลน้ำตาลหน่อยนะคะ ตุนๆหน่อย ประมาณนี้นะคะทุกคนแล้วปายก็จะ จุ่มไปที่สีน้ำตาลขึ้นมาหน่อยนะคะ ทุกคนก็จะเป็นสีนี้เลย อ่าประมาณนี้นะคะทุกคนและใช้เป็นสีน้ำตาลนี่ค่ะทุกคนที่มี shimmer นิดนึงมาทา ทับกับสีน้ำตาลที่ทาไปเมื่อกี้นะคะ น้ำตาลเดิมเลยนะคะที่ทาสีน้ำตาลที่มี shimmer นิดนึงนะคะทุกคนมาทาตาล่าง ก็ต่อไปปาก็จะปัด แป้งที่ bake ออกนะคะ อ่าก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนเราจะมา contour จมูกกันนะคะทุกคน ไปใช้เป็นใน palette นี้เลยนะคะมันจะมีสีแบบน้ำตาลอ่อนตรงนี้อยู่นะคะทุกคนเอามา ทา contour จมูกนะคะ ต่อไปปัดแก้มนะคะทุกคนปาจะใช้เป็น สีโทนนี้นะคะโทนเป็นโทนส้มๆนะคะจะปัดบริเวณตรงนี้นะ เนี่ยตรงโหนกแก้มนะคะปัดให้มันเฉียงขึ้นแบบขนานกับ contour เราเลยนะ แบบนี้ให้ อืม ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคนก็มีความมาเรื่อยๆเป็นสีปัดแก้มนิดนึงนะมากรีดอายไลเนอร์กันอายไลเนอร์เนี่ยทุกคนแล้วแต่ทุกคนจะกรีดแบบไหนเลยนะคะดูตามไปก็ได้นะคนใครสำหรับใครที่แบบว่ากรีดอายไลเนอร์แบบไม่เป็นอะไรเงี้ย ดูค่ะแล้วก็จะ ตั้งฉากให้มันขนานกับ สีตาเรานะคะทุกคน ปึ๊บกรีดกรีดออกมาเส้นหนึ่งก่อนนะคะแล้วก็ค่อย กรีดประจบปึ๊บอย่างนี้ เห็นไหมเออแล้วก็โถมไปเลย ประมาณนี้ค่ะทุกคนโอเคทุกคนตอนนี้ไปก็แอบไปกรีดอายไลเนอร์ให้เสร็จแล้วก็ติดขนตาปลอมมานะคะทุกคนขนตาปลอมนี่แล้วแต่ทุกคนว่าจะใช้แบบรุ่นไหนนะคะทุกคนเอาที่ทุกคน มีหาได้ไปใช้เป็นของบอกต่อนะปาก็แอบไปกรีดหัวตาไว้นะคะทุกคนใครใครทำทำนะคะใครไม่ใครทำก็ไม่ต้องทำนะคะเมียหลังยัง เมียหลังยัง คนมีผัวก็หลังเนี่ยไปนะคะทุกคนไปก็จะมาทาลิปสติกนะคะลิปสติกวันนี้ที่เราจะใช้ก็คือของซาสีนี้นะคะทุกคนอันนี้ไปใช้เป็นเบอร์ศูนย์ห้านะคะทุกคนคือจะหมดแล้วใช้บ่อยเวอร์ โอเคทุกคนก็จะได้ประมาณนี้นะคะทุกคนสำหรับ makeup วันนี้เดี๋ยวไปดูตอน finish look เลยนะคะทุกคนขอไปทำผมน้ำเผาแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะคะทุกคน
Wait a minute. I think I left my conscience on your front doorstep. Oh, A minute. I think I left my consciousness in the sixth dimension. But I'm here right now, right now, just sitting in a cloud. Oh wow, I'm here right now, right now with you. Oh wow, oh wow. I don't even care. I'll run my hands through your hair. You wanna run your fingers through mine, but my dread's too.
นี่ก็เป็น finish look นะคะ ทุกคนก็จะประมาณนี้เลยค่ะ ชอบแต่งง่ายมากเลยนะปายแอบไปติดเพชรมานิดนึงนะคะ ทุกคนสองเม็ดกรุบกรุบเป็นไงบ้างคะทุกคนสำหรับลุคนี้นะคะ ทุกคนทุกคนสามารถเอาไปแต่งตามปายเลยนะคะ ทุกคนเพราะว่าปายแบบ คัดมาแล้วว่ามันง่ายมากอะไรอย่างเงี้ยเอออ่า makeup มันก็ไม่ได้แรงไปนะคะ ทุกคนแล้วก็ คือแต่งได้ทุกวันแบบเนี้ย makeup วันนี้นะคะทุกคนตรงไหนที่มัน เยอะเกินหรือมากไปทุกคนก็เอาไปลดได้นะคะ ทุกคนคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ทุกคนแล้วก็กดกระดิ่งกิ๊งๆให้ด้วย มันจะเป็นกำลังใจให้ปายให้ดีมากเลยนะคะ ทุกคนก็สำหรับวันนี้นะคะ ทุกคนก็จบไปเท่านี้นะคะ ทุกคนไว้เจอกันครั้งหน้านะคะ ว่าปายจะมาแต่งหน้าลุคไหน ให้ทุกคนดูอีกนะคะ ก็ไว้เจอกันค่ะ
What you got? Racks on racks on racks. He got.